สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ในวันนี้นะครับผมครูเกอร์จะมาสรุป การบวกเศษส่วนให้นักเรียนทุกคนได้ฟังกันนะครับผมหลังจากที่นักเรียนได้เรียนในรายวิชาในวิดีโอตอนแรกที่ครูได้ส่งไปเนาะแต่ในวิดีโอนี้ครับผมจะเป็นการสรุปนะครับผมวิธีการบวกนะครับว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับผมให้มันง่ายๆและเข้าใจง่ายๆนะครับผมโดยเนื้อหาอันนี้นะครับเราจะไม่มีการใช้ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับผมครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองบวกอย่างเดียวพอครับผม เรามาดูกันครับว่ามีวิธีการสั้นๆยังไงบ้างให้นักเรียนเข้าใจเนาะซึ่งในการบวกเศษส่วนครับนักเรียนเราจะมีวิธีการอยู่2ขั้นตอนแต่มาดูกันดีกว่าว่า2ขั้นตอนนั้นคืออะไร ในโจทย์ข้อนี้ครับผมคือเศษ3ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน2ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมขั้นแรกของการบวกเศษส่วนนะครับผมก็คือ นักเรียนเนี่ยต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนครับผมตอนนี้ครับผมให้นักเรียนดูครับว่าเลขส่วน ของทั้งสองตัวเท่ากันไหมครับ ไม่เท่าใช่ไหมครับ อันแรกเลขส่วนคือเลข4และจำนวนที่2เลขส่วนคือเลข2ถูกไหมครับดังนั้นเราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน นักเรียนดูครับผมตอนนี้เรามี4กับ2วิธีการง่ายๆครับผมเราจะทำ2ให้เป็น4เราต้องทำยังไงครับถึงจะให้2เนี่ยกลายเป็น4ก็คือคูณอะไรเข้าไปครับ คูณ2เข้าไปใช่ไหมครับและเศษส่วนเนี่ยพอเวลาเราคูณข้างล่างเราก็ต้องคูณ ข้างบนด้วยแบบนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ครับผมเราก็จะได้เลขอันนี้ออกมาครับก็คือเศษ3ส่วน4บวกกับเศษ2ส่วน4ตอนนี้ส่วนเท่ากันหรือยังครับ เท่ากันแล้วใช่ไหมครับผมก็คือเลข4ทั้งคู่หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อครับง่ายๆเลยก็คือ นำเศษมาบวกกันครับผมเศษคือเลขที่อยู่ด้าน บน ส่วนคือเลขที่อยู่ด้าน ล่างจำไว้ให้ดีนะครับดังนั้นครับเลขที่เราจะเอามาบวกกันก็คือเลข3กับเลข2ก็จะได้คำตอบว่า เศษ5ส่วน4ครับ จบเรียบร้อย ง่ายไหม โอเคใครที่เคยดู TikTok น่าจะรู้ดีนะว่าคนคนนี้ที่ทำท่านี้คืออะไร <laughs> โอเคนี่เลยครับนักเรียนง่ายๆเลยคราวนี้มาลองดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับ โจทย์ในข้อนี้ครับผมก็คือเศษ2ส่วน3บวกกับเศษ4ส่วน12จำได้ไหมครับว่าขั้นแรกครูเกอร์ให้ทำอะไรก่อน ทำอะไรให้เท่ากันก่อนครับ ทำ ส่วนให้เท่ากันก่อน ซึ่งตอนนี้ส่วนเท่ากันไหม ไม่เท่าใช่ไหมครับผมตัวแรกคือเลข3แต่ตัวที่2คือเลข12ใช่ไหมครับดังนั้นจะทำยังไงครับให้มันเท่ากัน ทำไงดีเนาะเราควรทำอะไรกับ3นี้เนาะให้เท่ากับ12เอาไปคูณถูกไหมครับและเลขอะไรที่คูณกับ3มาได้12ล่ะ ก็คือ 4 นั่นเองคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนด้วย คราวนี้ครับผลที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเศษ8ส่วน12บวกเศษ4ส่วน12ครูเกอร์ถามหน่อยครับตอนนี้ส่วนเท่ากันหรือยังครับ ส่วนเท่ากันแล้วดังนั้นสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือ เอาอะไรมาบวกกัน เอา เศษมาบวกกันครับผมซึ่งตอนนี้เลขเศษก็คือเลขที่อยู่ด้านบนก็คือเลข8กับเลข4ไหนนักเรียนลองบวกกันสิครับว่า8บวก4ได้เท่าไหร่ครับ8บวก4ได้12ใช่ไหมครับดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น12ส่วน12จบหรือยัง ยังไม่จบนะครับนักเรียนจำได้ไหม คาบก่อนหน้านี้ที่เราเคยเรียนกันไปว่าถ้าเกิดตัวเศษกับตัวส่วน เขาเลขเหมือนกันแสดงว่าจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ข้างบนข้างล่างเลขเศษเลขส่วนเท่ากัน คำตอบจะมีค่าเท่ากับ นิ้วชี้ <laughs> เท่ากับ1ใช่ไหมครับ นักเรียนคนไหนจำได้เยี่ยมเลยนะครับ มีค่าเท่ากับ1ครับจำไว้เลยนะครับนักเรียนเลขเศษเลขบนเลขส่วนเลขล่างถ้าเท่ากันเมื่อไหร่มีค่าเท่ากับ1นะครับ โอเคนี่แหละครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิดีโอ สำหรับการสรุปวิธีการบวกเศษส่วนอย่างง่ายๆให้นักเรียนได้ดูกันนะครับผมว่ามีวิธีการเพียงแค่2อย่างเท่านั้นเองอย่างแรกคือ ทำส่วนให้เท่ากันก่อนพอส่วนเท่ากันแล้วปั๊บ เราก็ค่อยเอาเลขเศษมา บวกกัน ใช่แล้วถ้าเกิดสมมุติบวกไปบวกมาเลขเศษกับเลขส่วนมันดันเท่ากันแสดงว่ามันจะต้องมีค่าเท่ากับ1อย่าลืมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมครูเกอร์ ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายครับ